กุ้งค่ะ ก็เรียนกับโรงเรียนพีระสอนขับรถยนต์นี่กำลังจะถอยหลังเข้าจอดนะคะ ตอนนี้เป็นการจอดทางด้านซ้าย และเดี๋ยวอีกสักครู่จะเป็นการจอดทางด้านขวา เดี๋ยวเชิญชมค่ะ
นักเรียนใหม่ชื่อน้องกุ้งนะครับผู้เรียน นะครับ เรียนเกียร์ออโต้ครับ ถอยหลังเข้าจอดทางด้านซ้ายนะครับ หลัก ที่กำหนดให้นะครับ สวยงามครับสวยงามนะครับ ซ้ายผ่านขวาผ่านนะฮะ ถ้าผู้เรียนเข้าใจ ก็ ใช้เกียร์ไม่เกิน2 ครั้งครับก็จะเข้าจอดได้ นะครับ เห็นได้ว่า ทางซ้ายผ่านทางขวาผ่านนะครับ นะครับ อยู่ตรงกลางนะ เวลาออกก็ ถ้าไม่พ้นก็ต้องถอยคืนนะครับ หมุนพวงมาลัยมา ทางซ้ายนะครับโยกไปทางขวา นะครับ ก็ถือว่าสิ้นสุด นะฮะต่อไปก็จะเป็นทางด้านขวา นะครับ หลักสำคัญที่ผู้เรียนจะต้องคำนึงถึงนะครับ ถ้าเข้าผิดนะครับก็จะผิดเลยเพราะฉะนั้น นะครับ ก็ต้อง คิดในท่าที่จะปฏิบัติต่อไปนะครับ ว่าหลักการต่างๆที่ครูเขาถ่ายทอดให้ นะครับจับจุดสำคัญหลักสำคัญได้ว่าต้องยึดจุดไหนนะครับ เข้าทางด้านขวากันชนท้าย ถึง เสาที่ตั้งให้ก็เลี้ยวหมุนเข้ามาเป็นลักษณะ45 องศานะครับ เอียงรถเข้ามา พอ ด้านหน้าพ้นก็โยกคืนพวงมาลัยนะครับ จะ เอียงเข้า นะ ใช้เกียร์ถอยนี่ก็โยกไปเดินหน้าอีกครั้งเดียวนะครับใช้เกียร์แค่2 ครั้ง นะครับก็ถือว่าตรงนะครับ ง่ายไหมผู้เรียน
ง่ายค่ะ
นะครับใช้เกียร์กี่ครั้ง
2ค่ะ
2 ครั้งเองเหรอ
ถอยขวาเมื่อกี้นะคะ
แล้วก็เดินหน้ามา
ถอย1เดินหน้าเข้าให้ตรงรูป
ปกติขนส่งกำหนดกี่ครั้ง
6 ครั้งค่ะ
6 ครั้งเนาะ นี่ใช้เกียร์แค่2 ครั้งเองนะครับ เหลืออีกอย่างละ2เดินหน้า2ถอยหลัง2นะครับ อย่างนี้ก็ถือว่าทำท่าจอดนะครับได้จบสิ้นบริบูรณ์ นะครับใช้เกียร์แค่2 ครั้งเองนะครับ อ้าว ออกได้เลย ครับเวลาออกก็ ถอยนะครับแล้วโยกรถไปทางซ้ายพวงมาลัยหมุนไปทางขวาสุดนะครับ เรามองกระจกหลังไม่ชนเสานะครับ ได้ที่ก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายสุด นะครับก็เบี่ยงตัวออกมา กลับมาในตำแหน่งเดิมที่เข้าจอดเมื่อสักครู่นะครับ นักเรียนลงมาหน่อย เป็นไงบ้าง
ก็ ถ้าเข้าใจก็ไม่ยากค่ะครูสอนเข้าใจ
ยากไหม ก็ใช้เกียร์แค่2 ครั้งเนาะ
ค่ะ
ถอยแล้วก็เดินหน้าก็เข้าจอดได้เลยนะครับไม่ยากนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องจับ
ค่ะ
จุดให้ได้นะครับ มีอะไรไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะ
ค่ะคุณก็ทำได้ค่ะ
แน่ใจมีอะไร คุณก็ทำได้ถ้าเรามั่นใจว่าทำได้ก็ต้องทำได้เนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ